สวัสดีครับวันนี้นะครับมีรถบ้านเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับจากฮาน่าออโต้คาร์นะครับ Honda Jazz นะครับปี 2011 นะครับผมคันนี้เป็นตัว V นะครับ มาดูสีรอบๆคันก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ คันนี้นะครับได้เป็นสีส้มนะครับผมสีไม่เหมือนใครนะครับเท่ดีนะครับผม คันนี้นะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับผม ด้านท้ายกันครับ คันนี้นะครับไปได้แม็กเดิมโรงงานด้วยนะครับ สีสันสวยงามนะครับผมคันนี้นะครับ เรามาดูภายในกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับของ Honda Jazz นะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับผม คันนี้นะครับเป็นเบาะเดิมโรงงานนะครับเดี๋ยวผมปรับแสงสักหน่อยนะครับ เบาะสวยไม่มีขาดนะครับ ด้านหลังเช่นกันครับไม่มีขาดนะครับเบาะสวยดูดีนะครับเจ้าของเก่าดูแลอย่างดีนะครับ ด้านท้ายกันครับผม ด้านท้ายนะครับมีพื้นที่ใส่ของหรือสัมภาระนะครับ ว่างอยู่นะครับผมใส่ได้สบายๆเลยนะครับ ส่วนเบาะนี่นะครับสามารถพับได้นะครับทางซ้ายทางขวานะครับผม ดูส่วนของล้ออะไหล่นะครับ ล้ออะไหล่อยู่ครบนะครับผม เรามาต่อที่คอนโซลรถกันนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับ คอนโซลสวยดูดีครับไม่มีแตก ไม่มีหักนะครับ คันนี้นะครับเป็นแอร์แบ็กคู่หน้าด้วยนะครับ นี่ครับผมอยู่ด้านนี้นะฮะทางซ้ายทางขวานะครับ วิทยุเป็นวิทยุ FM MP3 ด้วยนะครับส่วนแอร์นะครับผมเปิดไปสักพักนะครับแอร์เย็นหนาวๆแน่นอนครับผม สบายใจได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นพวกปรับเป็นแอร์พวกอะไรนะครับความเย็นนะครับผม คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ส่วนคันนี้นะครับเข้าศูนย์เช็คระยะอยู่นะครับอยู่ที่210นะครับผมไม่เยอะนะครับ มาดูเครื่องยนต์กันครับของ Honda Jazz นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม ภายในห้องเครื่องครับสะอาดสะอ้านนะครับผม สวยดูดีเลยนะครับ เครื่องเดินเรียบเป็นปกตินะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมใช้ได้งานได้ระยะยาวๆเลยนะครับสำหรับ Honda Jazz คันนี้นะครับ มีควันมีไอไหมครับ โอเคไม่มีนะครับผม สำหรับคันนี้นะครับ Honda Jazz นะครับผม ทำโปรโมชั่นไว้คือออกรถฟรีดาวน์นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสอบถามทาง YouTube หรือเพจได้เลยนะครับผม หรือปรึกษาไฟแนนซ์ก่อนก็ได้นะครับผม โอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับฝากคันแจ๊สคันนี้ไว้ด้วยนะครับกราบขอบพระคุณจริงๆนะครับสวัสดีครับผม